ครับผมพอดี มืดมืดฟ้ามัวดิน คำว่ามืดฟ้ามัวดินฟ้ามืดดินมัวยังไงไม่รู้ดินมัวตาลายไหม โอเคนะ อันนี้ที่ทำเอาไว้นะที่ทำเป็นการ เป็นการขยายให้กิ่งยาวนะตัวนี้ดอกธรรมดาอย่างสวยนะ กิ่งใหญ่กิ่งยาวจะได้กิ่งเหล่านี้ไปขยายพันธุ์ต่อนี่คือผมแนะนำไปแล้วนะว่าวิธีทำยังไงให้กิ่งยาวกิ่งบดแบบนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำต้นนี้ อันนี้เป็นไม้เก่านะ เป็นไม้เก่าผม ไม้เหล่านี้ก็ว่าจะเขียนเกสรด้วย ชวนชมก็จะมีเดี๋ยวมาให้ดูตัวนี้นะอันนี้เนี่ย รากใหญ่ นะดูดูต้นนะ เสียบสูงอันนี้ กิ่งจะเล็กนะ อันนี้สีม่วงนะออกม่วงนะไม้ดอกซ้อนแสงเยอะไปดูเห็นไหม กิ่งไม่ค่อยโตเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เพราะว่า กิ่งด้านข้างผมเพิ่งตัดเมื่อวานเมื่อวานสองวันนี่แหละนะเพิ่งตัดออกเพราะว่าถ้ากิ่งด้านข้าง ใหญ่ไปยาวไปจะทำให้กิ่งเหล่านี้ไม่โต อันนี้เพิ่งตัดเพิ่งตัดเอง ก็เลยเป็นไม้แบบนี้นะ ดอกก็โอเคนะดอกโอเค อันนี้เป็นเรดดราก้อนมังกรแดงตัวนี้นะ อันนี้ก็ยาวสูงเช่นกัน สูงเช่นกันอันนี้ไม้สูงแต่ว่าหากรับนะครับผมอันนี้ราคาค่อนข้างจะเราดูงานก่อนนะไปตัดสินใจรับไม้ ต้นประมาณนี้นะตามที่เห็นนี่นะ อันนี้ราคา อันนี้มันหยุดผมตั้งไว้ที่สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งสองต้นนี้สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งอาจจะแพงอยู่นะอาจจะแพงอันนี้เป็นมังกรแดงเรดดราก้อน จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างแปลกแต่ว่าเวลาส่งเนี่ยมันยาวไปกล่องเนี่ย กล่องผมใช้กล่องความยาวแปดสิบก็คงไม่ไหวมันจะมีการม้วนประมาณนี้นะม้วนกิ่งลง ประมาณนี้นะ แต่ต้นนี้คงจะ นิดหน่อย แต่กิ่งหักก็คงไม่เป็นไรนะเราก็ไปตัดเอาได้นะเราไปตัดแต่งได้หมดนะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนทางผมเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามันจะมีการม้วนม้วนกล่องแบบนี้ ม้วนลงกล่องแบบนี้นะนิดหน่อยประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันอันนี้มันยาวถึงเมตรเพราะกล่องมีความยาวถึงแปดสิบเท่านั้นเองเองนะครับผม ไม้ตัวนี้เนี่ย อันนี้เจ้าของรับไปนะมีมีมีพี่สาวรับไปแล้วตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดที่บ้านนะเราต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่าเป็นไม้ที่แพงราคาก็แพงนะครับผมว่าไม้ตัวนี้ จะเป็นไม้ที่ทำยากนะทำค่อนข้างยากแต่ว่าให้ดอกที่สวยมากเวลาโตเป็นเป็นไม้ใหญ่ที่สวยมากๆตัวนี้ อันนี้หมดแล้วนะ พอดีมีอีกคู่หนึ่งมีพี่สาวท่านหนึ่งถามมา ราคาจะแพงตัวนี้นะราคาแพง มาดูเพชรบรรดาบ้างนะอันนี้ชอบต้นไหนก็เลือกเอาก็แล้วกัน ไม้ประมาณนี้นะต้นประมาณนี้แหละ อ่าอันนี้เพชรบรรดาไม่ต้องห่วงเป็นสายพันธุ์แท้เกสรแรกทุกต้นนะ เพราะว่า อันนี้ผมไปรับจากสวนทำเพชรบรรดามา ไปต่างอำเภอนะไปรับมา ไปรับมาก็มีทุนก็ไปซื้อมาเอามาขายเพื่อตัวเองจะมีกำไรนั่นแหละ ขายไม่มีกำไรผมก็ไม่ขายนะโอเคใช่ไหม ผมต้องขายมีกำไรตัวเองพอพอได้บ้างนั่นแหละพอได้ ค่าน้ำรถคืนนั่นแหละ เลือกต้นได้นะ เนี่ย ต้นที่สองที่หนึ่งที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ ต้นที่ห้าต้นที่หกผมให้เลือกต้นได้นะสองต้นนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะย้ำว่าสองต้นนี้เล็กกว่าเพื่อน สองต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อน อันนี้กลางๆนะเลือกต้นได้คู่ละหกร้อยรวมส่งห่อตุ้มครับผม เราดูไกลนะ เพราะว่าจะไปทุ่งนาไปปลูกปลูกตะไคร้นะฝนจะตกไม่รู้จะไปได้ไหมผมก็กลัวฝนตกกลัวฟ้าร้องเหมือนกันเดี๋ยวถ้าไม่ตกก็ไป ก็ได้จะเอาจอบไปซ่อมก่อนเพราะได้จอบหัก ต้องเอาไปให้ที่ร้านเขาเชื่อมให้ก็ไกลอยู่นะหลาย ก็สามโลนู่นแหละที่แถวนี้ไม่มีร้าน ไม่รู้จะไปยังไงเพราะจะตกเหมือนกันโอเคนะครับผมก็เราทำความเข้าใจกัน เรื่องต้นไม้นะขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็ คลิปนี้จบเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ